เอากระเป๋าลงก่อนสิ มันหนัก กระเป๋าหนูไม่เอาลงเหรอ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมครับ
ครับผม
เอาลูกอ่ะใส่แว่นก่อนแม่เช็ดแว่นให้แล้ว
มีรับมาจากลุงทางนี้นะครับมีอะไรบ้างลูก ปืนปืนปืนมีแต่ปืนแก๊ปลูกฝั่งนู้น ครับอยากได้อะไรครับผมตัวนี้แปดสิบบาทครับ ครับตัวไหนดี ครับผมมาลูกมา มาลูกมา ครับสิบบาทครับ
เอาเลยลูก อืม จ้า เอาเป็นอย่างคือถืออายุอัญญะยังฉันนะลูกแม่นอีหยังแน่น่ะลูก ฮึ อืม